เช็คฝนตกรายจังหวัด 10 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกนะครับ ส่วนภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกครับ ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ราชบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกครับ ส่วนภาคกลางนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง โดยจะมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักนะครับ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือไม่มีฝนตกครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยครับ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา โดยจะมีฝนตกปานกลางนะครับ บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง โดยจะมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักนะครับ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยครับ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น บุรีรัมย์ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางครับมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ โดยจะมีฝนตกปานกลางบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ โดยจะมีฝนตกปานกลางบางพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีและตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี โดยจะมีฝนตกปานกลางบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ โดยจะมีฝนตกปานกลางครับ บางแห่งบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ โดยจะมีฝนตกปานกลางบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อย จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือภาคกลางนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อยครับ บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้นะครับ ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือนะครับ ก็ยังคงมีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเลย ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อย จังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยทุกจังหวัดนะครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา